Welcome to prephim Channel สวัสดีค่ะกับพบกับบูมนะคะ อยู่ใน recap เพลงเลือดกรุ๊ปบี B Blood Type ของน้องเอิร์กนะคะ อย่าเอิร์กอย่าเอิร์กเขาเรียกกันอย่าเอิร์กเนาะแล้วบูมชอบช่องน้องมาก กินแล้วแบบเป็นคนที่มีความสุขในการกินอะคือหลาย ๆ อย่างก็ไปกินตามน้องอะถ้าเรากินใหญ่ๆแต่บูมกินได้นิดเดียวไงบางทีบูมเป็นคนกินเยอะนะ แต่ก็จะกินทีแบบว่าเอาจริงก็เยอะแหละเยอะแหละเป็นคนกินเยอะเยอะกว่าวองอีก แต่ว่าบูมเป็นคนตัวผอมไงหรือว่าเป็นเพราะกรุ๊ปบีกินเยอะแล้วไม่อ้วนเกี่ยวเปล่าวะ <laughs> เอาซิเลือดกรุ๊ปบีก็มา อันนี้เขาก็ไปถ่าย เอ็ม วี อ่าเขาเรียกว่าอะไรอะพิพิธภัณฑ์ที่สยามปะอันนี้อันนี้บูมจำชื่อไม่ได้อ่าตรงที่ข้ามมาบุญคลองไม่แน่ใจว่าใช่หรือเปล่านะ ถ่ายทำแป๊บเดียวแต่ใช้เวลาปล่อยนานมากก็เลยอย่างที่บอกก็คือจำเนื้อร้องตัวเองไม่ได้แต่ถ้าเป็นเพลงอื่นล่ะเงินเท่านั้นนักเป็น everything ธนบัตรเท่านั้นที่ทำให้ใจฉันบอยบินอันนั้นอะแม่นเลยจ้ะแต่ว่าพอเพลงตัวเองอะไม่ค่อยแม่นหรอกใช่ปะชอบวลีของน้องหลายๆอย่างเวลาสมมติมีใครยืมตังค์ใช่ปะถามว่ายืมตังค์ห้าร้อยสิเฮ้ยไม่ได้แกฉันเลือดกรุ๊ปบีอ่ะมันทำให้ทุกคนงงมันทำให้สับสนอะไรเกี่ยวกับอะไรกับเลือดกรุ๊ปบีวะอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็มีความที่น้องบอกว่าเปลี่ยนเบอร์โทรอ่ะเดี๋ยวเราค่อยมาอ่านเนื้อร้องกันแล้วกันนะคะแต่เอาง่ายๆคือชอบเป็นเพลงที่ฟังง่ายแล้วทำนองทำนองคือฟังง่ายและฟังเข้าใจอะค่ะแล้วตอนนี้คือเพลงดังมากเลยนะคะก็เป็นกระแสเลยก็ขอทำบ้างนะคะขอเพลงทำเพลงกระแสบ้างนะคะทุกคนโอเคเพื่อเป็นการเสียเวลามาฟังเนื้อร้องเพลงนี้กันเลยฉันเนี่ยมันไม่ดีตรงไหนเธอจึงหายจากกันแป๊บหนึ่งที่เธอเคยบอกฉันจนวันนั้นก็ยังไม่อ่านอันเนี้ยเป็นแบบแชทไปหา ดี เอ็ม ไปหาไลน์ไปหาทิ้งไว้คุยคุยแป๊บนึงแชทหนักขวาเออพอถามไปเป็นสิบคำถามตอบมาครับตอบมาค่ะอย่างเดียวอ่ะไม่ค่อยตอบเราอ่ะมุมเข้าใจนะถ้าเรารู้สึกว่าคนเนี้ยมาชอบเราเขาก็จะแบบคุยกับเราแต่บางคนอ่ะบอกว่าเออเดี๋ยวแป๊บนึงจะไปอาบน้ำใช่ไหมแล้วก็หายไปเลยจะหายไปเป็นปียามยังอาบไม่เสร็จนะคะหรือว่าไปกินข้าวแป๊บนึงก็คือตอนนี้ปลูกข้าวก็ยังไม่เสร็จนะคะก็คือยังไม่ตอบคือมันก็จะมีเหตุผลร้อยแปดของคนที่ไม่อยากคุยด้วยแหละอันนี้ก็ต้องเข้าใจในมุมมุมหนึ่งอะเนาะว่ามันไม่ใช่แค่เลือดกรุ๊ปบีหรอกครูกรุ๊ปแหละไม่ได้ชอบอะเนาะแต่การที่ไม่ชอบก็ไม่กล้าบอกตรงๆอะเนาะก็เลยบอกว่าไปอาบน้ำแป๊บนึงนะไปกินข้าวแป๊บนึงนะเชื่อไหมว่าทุกวันนี้ก็ยังมีคน ดี เอ็ม มาหาบุมนะซึ่งบุมงงมากมึงไม่เห็นหรอว่าสามีกูเนี่ยอยู่ในคลิปกูเนี่ยหรือยังไงก็รู้อยู่ว่ากูมีแฟนแล้วก็ยังแบบ ดี เอ็ม มาคนประเภทนี้มันก็จะมีจริงๆเนาะอย่าไปยุ่งนะคะคนประเภทนี้นะนานป่านนี้เธอจะเป็นอะไรไปหรือเปล่าอันนี้เป็นความกวนนะความปั่นนิดนึงนะเฮ้ยนานป่านนี้แล้วเธอจะเป็นอะไรไปหรือเปล่าเกิดอะไรขึ้นหรือเปล่าเธอไม่ตอบเราเธอบอกไปอาบน้ำเธอตกส้วมตายหรือเปล่าเธอบอกแป๊บแต่สุดท้ายก็กลายเป็นว่างเปล่าแป๊บแป๊บของเธอมันคือว่างเปล่าความสัมพันธ์ก็ไม่สามารถคืบหน้าได้ก็คือมันกลายเป็นการปฏิเสธทางอ้อมอย่างหนึ่งแหละก็คือไม่กล้าปฏิเสธตรงๆอะเนาะก็เลยต้องง้อมนิดนึงว่าเออเป็นเป็นนี่นะบอกตรงๆไม่ได้กลัวเขาเสียใจต้องมีอะไรผิดพลาดตรงไหนไม่เข้าใจเลยสักครั้งไอที่เขาทำฉันนั้นก็ทำแต่ทำแล้วไม่เคยสมหวังคือบางทีอะไรที่แบบเรารู้สึกว่าเอ้ยเธอคนนั้นนะทำกับคนนี้ทำไมสมหวังแต่ทำไมฉันทำกับเธอถึงไม่สมหวังอย่างเงี้ยมันอันนี้ไม่ใช่เกี่ยวกับเลือดกรุ๊ปบีแต่มันอยู่แค่ความรู้สึกล้วนๆว่าคนคนนั้นนะชอบเราหรือเปล่าเขาอยากมีใจหรืออยากจะคุยกับเราด้วยหรือเปล่าอยากจะสานสัมพันธ์กับเราหรือเปล่านะหรืออาจเป็นเพราะพื้นดวงหรือเปล่าเฮ้ยบุมเป็นคนหนึ่งที่บุมเป็นคนที่ดูดวงตลอดถ้าใครอยากดูดวงทักมาถามพี่บุมได้นะคะพี่บุมไม่ได้ดูดวงเองนะแต่พี่บุมเป็นคนเป็นแบบสายมูเห็นปะเป็นสายดูดวงอะไรอย่างเงี้ย ดูดวงที่ไหนนี่คือไปหมดหมอดูใบไม้มันก็ดูมาแล้วดูเป็นพันหลักพันหลักอะไรมันก็ดูมาแล้วใครอยากดูที่ไหนทักมาหาบูมได้นะบูมให้ contact ไปเลยนะคะแล้วบอกแนะนำมาจากพี่บูมเด้อมี contact ยันหมอดูดวงค่ะเดี๋ยวบูมเป็นคนที่ชอบดูดวงนะแล้วเขาบอกบูมว่าถ้าบูมจะมีแฟนเนี่ยห้ามเจอกันที่เที่ยวเว้ยแล้วคือบูมอ่ะมีแฟนแต่ละคนอ่ะ แปดสิบเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ บูมเจอที่เที่ยวตลอดคือตอนเด็กๆก็วัยรุ่นอะเนาะแบบไปเที่ยวเจอแฟนที่เที่ยวตลอดแต่น้อยครั้งที่จะแบบว่าออกไปข้างนอกไปกินข้าวเจอตามป้ายรถเมล์หรืออะไรเงี้ยเขาเดินมาจีบก็คือน้อยหรือเจอตามถนนเขาก็จะเดินทักมันอะไรเงี้ยเราจะเนื้อคู่เราจะจะห้ามเจอที่ที่เที่ยวอะไรนางว่องค่ะเจอที่เรียนค่ะจนถึงคบได้ถึงปัจจุบันนี้นะคะก็ไม่รู้ว่าเป็นคู่ไม่คู่แต่ว่าก็ไม่ได้เจอกันที่เที่ยวอะเนาะเจอกันที่เรียนนะเนาะเจอกันที่เรียนปโทก็เลยอะอยู่กันจนถึงวันนี้ก็ตีกันไปตีกันมาอยู่นั่นอะอ่ะต่อไปนะพื้นดวงแบบว่าดีไหมเออเราก็ต้องแก่เคล็ดเราหูทำทุกอย่างจริงเลยทำให้ฉันต้องเหงาอย่างนี้อยู่ใช่ไหมไม่ใช่หรอกเพราะพื้นดวงไม่ได้มันอยู่ที่ความความรู้สึกของคนสองคนมากกว่าเนาะถ้าเป็นพื้นดวงจริงไปทำบุญเยอะๆลูกนี่พี่บูมบูชามาแล้วนะคะทางพระแม่ลักษมีพระแม่สุรัตน์พระแม่อุมานี่เป็นไงล่ะสายมูต่อนะคะก็แค่ต้องการให้ใครมาคอยช่วยดูแลความเหงาก็คือไม่อยากเหงากูเหงานะกูไม่มีแฟนก็ได้แต่จริงๆความรู้สึกเขาก็คงเหงาจริงๆอะนะอันนี้มึงเข้าใจหรือเป็นเพราะเราเกิดมาในเดือนประจำคนโสดอยู่ใช่ไหมเกิดเดือนอะไรเออเกิดเดือนอะไรอะหรือเป็นเพราะเลือดกรุ๊ปบีหรือเปล่าเพราะเลือดกรุ๊ปบีหรือเปล่าไม่เพราะพี่บุ๋มก็กรุ๊ปบีพี่บุ๋มก็ยังมีแฟนพี่บุ๋มไม่เคยโสดเกินหนึ่งอาทิตย์นั่นอันนี้พูดหรืออวดอวดค่ะ <laughs> ต้องเปลี่ยนเบอร์โทรสักทีหรือเปล่าอันนี้บุ๋มชอบความต้องเปลี่ยนเบอร์โทรสักทีเข้าใจปะพี่บูมคนนึง อะไรที่พูดเดี๋ยวพี่บูมทำหมดเปลี่ยนเบอร์โทรล่าสุดอีกเครื่องนึงมาแล้วพี่บูมก็เปลี่ยนเบอร์โทรแล้วเบอร์นี้คือเป็นเบอร์ธุรกิจฉ่ำอันนี้คือแบบเกี่ยวกับเรื่องงานแสดงอะไรอย่างเงี้ยจะแบบเบอร์นี้อันนี้ก็คือเป็นเบอร์ธุรกิจเนี่ยนี่พี่บูมเปลี่ยนมาเป็นสิบปีละอันนี้พี่บูมเพิ่งเปลี่ยนเพิ่งได้มือถืออีกเครื่องมาเป็นไงล่ะมูไม่มูเปลี่ยนเบอร์ไม่เปลี่ยนเบอร์แล้วไม่ใช่ธรรมดานะคะหลักพันอยู่นะเกือบหมื่นอะไม่คือมันแล้วแต่คนนะคะอันนี้วิจารณญาณของคนแต่ละคนนะคะไม่เหมือนกันนะอันนี้แค่บูมพูดถึงในมุมบูมนะคะต่อไปนะคะขอแค่ให้ฉันมีคนรักหน่อยได้ไหมไม่โสดอีกแล้วได้เปล่ามันก็ได้นะแต่บูมเชื่อว่ายังไงสักวันนะมันจะต้องมีคนที่รักเราจริงเข้ามาแน่นอนแต่ถ้ามีแล้วไม่ดีอ่ะก็เลิกเป็นโสดดีกว่าขอถามได้ไหมผิดอะไรเธอจึงไม่ต้องการฉันแล้วฉันก็ได้แค่หวังเธอจะคิดถึงฉันบ้างไหมถามอะไรผิดไหมไม่มีผิดเลยไม่ผิดเลยคนเราเจอกันแล้วแบบหายไปหรืออะไรเงี้ยมันเป็นเพราะความรู้สึกของคนสองคนที่มันอาจจะไม่คลิกกันหรือเขาอาจจะไม่ได้ชอบเราแต่เขาอาจจะปฏิเสธไม่ได้อะไรเงี้ยแต่ถ้าวันนึงอย่างที่พี่บอกยังไงก็ต้องมีคนที่คลิกกับเราแน่นอนเมื่ออยากได้รักก็ให้เขาไปแต่สุดท้ายไม่เคยได้กลับมารอต่อไปก็เปลืองเวลาต้องเสียน้ำตาไม่เคยได้ใจสมมติผู้ชายบอกว่าเอออยากได้ความรักพอให้รักเขาไปสุดท้ายไม่ได้รักตอบอะคุณแค่แบบว่ามาหลอกเราเฉยๆมาทำให้เรารักเฉยๆแล้วคุณก็จากไปอะนะเสียน้ำตาเปล่าๆเปลืองเวลาไม่เคยได้ใจจริงๆดีให้พอไม่พอใจจะเอาอะไรเธอก็ว่ามาบอกมานะที่เธอต้องการเธอชอบคนแบบไหนไม่ว่าจะดีมากขนาดไหนแต่ถ้าเขาไม่ชอบไม่ชอบไม่รักเขาเจ้าชู้หรือเขาอยากมีคนอื่นก็ก็อย่าไปตามเขาเลยดีกว่านะคะคือเอาตัวเองออกมาแล้วก็หาสิ่งดีๆพอให้ตัวเองใหม่ดีกว่ามันต้องมีสิ่งดีๆโอกาสเข้ามาหาเราอีกแน่นอนนะคะคนใหม่ๆเข้ามาหาเราอีกแน่นอนเนาะไม่ใช่มีแค่คนคนนั้นคนเดียวนะคะรู้แหละว่ารักนะตอนนั้นมันเจ็บปวดแหละแต่ว่าเลือกที่จะเดินออกมาออกมากูภูมิใจกูเดินออกมาได้คนนี้ไม่เห็นค่ากูกูเดินออกมากูไม่เสียน้ำตาให้เขาละหาใหม่หาไปเรื่อยๆจนกว่าจะคลิกจนกว่าจะมีแต่ไม่ใช่ว่ามีแฟนแล้วไปหาเรื่อยๆนะโน เลือกคบใครคนใดคนหนึ่งแต่ถ้ายังเจ้าชู้ยังอยากจะแบบดูไปเรื่อยๆก็อย่าเพิ่งมีแฟนเป็นตัวเป็นตนนะคะทุกคนโอเคเจอไปแล้วนะคะเพลงนี้บูมชอบเพราะว่าหลายๆอย่างมันตรงกับบูมไม่ว่าจะการเปลี่ยนเบอร์หรือพื้นดวงเพราะบูมเป็นคนที่ชอบดูดวงมากนะคะเปลี่ยนเบอร์ก็เปลี่ยนนะสรุปก็คือมันอยู่ที่ความสัมพันธ์ของคนสองคนว่าคนคนนั้นเขาจะรู้สึกยังไงกับเราเนาะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วฝากร้านบูมไว้ด้วยนะคะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ Love you bye bye.